กินอิ่มแต่ยังมีความอยากอาหารอยู่ทำไงไปดูกัน เดี๋ยววันนี้นะคะโค้ชต้าจะมาช่วยเพื่อนๆนะ เพราะว่ามันเป็นความหิวแล้วก็ความทรมานแล้วก็ความอยากอาหารถูกไหมจะหิวก็ไม่หิวอ่ะแต่ปากมันอยากกินจุบจิบ ซึ่งตรงนี้นะคะ นักเรียนใน group coaching แล้วก็ private coaching ของโค้ชต้านะคะ ทุกคนก็ผ่านเรื่องราวพวกนี้มาหมดแล้ว แต่ผลลัพธ์ที่สวยงามนะคะ เพื่อนๆลองดูนะ เขาสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ถึง 4 กิโลนะในระยะเวลา 21 วัน แล้วตัวโค้ชต้าเองนะคะ ก็สามารถที่จะลดน้ำหนักได้ถึง 7 กิโลในระยะเวลา 21 วัน ตรงนี้ค่ะผลลัพธ์ตรงนี้ถ้าใครอยากได้นะ ต้องตามไปดูคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าความอยากนี่แหละที่จะเป็นตัวทำร้ายแล้วก็ทำลายทำให้เรานะคะ ไม่ประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักครั้งนี้ ซึ่งตรงนี้โค้ชต้าบอกเลยนะ ตัวช่วยเพื่อนๆนะคะ คือเพื่อนๆจะต้องเพิ่มปริมาณสารอาหารเข้าไป ตัวที่จะต้องเพิ่มนะคะสำคัญมากคือปริมาณโปรตีน โปรตีนนะโค้ชต้าบอกเลยนะคะ ว่าทำไมเราถึงต้องทาน เพราะว่าโปรตีนเอาไว้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้วที่สำคัญนะคะจะเป็นเตาเผาพลังงานชั้นดี ให้กับเพื่อนๆที่ ต้องการที่จะลดน้ำหนักค่ะ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของตัวกล้ามเนื้อ และทำให้เราอิ่มนาน และเราไม่หิวจุกจิก และความอยากอาหารบริเวณปากของเรานะคะ รวมถึงความรู้สึกอยากข้างในเนี่ย มันก็จะลดลงไปได้ง่าย ๆเลยนะคะ ซึ่งโปรตีนตรงนี้นะโค้ชต้าแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกคือเป็นโปรตีนที่ได้จากเนื้อสัตว์ ส่วนกลุ่มที่ 2 จะเป็นโปรตีนที่ได้จากพวกพืชตระกูลถั่วนะคะ ตรงนี้โค้ชต้าแนะนำแบบนี้ค่ะว่า ถ้าเราจะทานโปรตีนให้ทานสลับกลุ่มกัน เพราะว่าเนื่องจากโปรตีนจากเนื้อสัตว์ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีกากใยไฟเบอร์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนทานโปรตีนจากพวกพืชถั่วแล้วเนี่ย มันจะมีกากใยไฟเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นพวก ถ้าเป็นโค้ชต้าชอบนะ โค้ชต้าจะชอบเทมเป้ ถ้าใครอยากทานเทมเป้เหมือนโค้ชต้าก็ทักไปได้ที่ Line แอดนะคะ @โค้ชต้า @coacsta ค่ะ หรือไม่อาจจะเป็นเต้าหู้ก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์ สมมุติว่าในช่วงวันเวลาที่เราไม่มีเวลาเตรียมโปรตีนตัวโค้ชต้านะคะ ก็จะมีโปรตีน shake ที่จะเอามาช่วย เพราะว่าในบางครั้งเราอาจจะติดประชุม ติดงานไม่มีเวลาเตรียมอาหาร แล้วจะต้องทานแล้วจะต้องรีบไปแล้วเราต้องทำงานแล้วอย่างเงี้ยค่ะโค้ชต้าก็จะใช้เป็นตัว isolate whey protein ตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งจะมีโปรตีนถึง 29 กรัม และเป็นรสช็อกโกแลต มันจะทำให้เรานะคะ อิ่มนานแล้วก็ทำให้เรานะคะ ไม่ต้องแบบหิวโหยหรือว่าอยากอาหารและอีกอย่างหนึ่งมี โครเมียม amino acid chelate จะช่วยในการเร่งการเผาผลาญไขมันบริเวณหน้าท้องได้เป็นอย่างดี ใครชอบตัวนี้ก็ทักไปได้ที่ Line แอดนะคะ @โค้ชต้า @coacsta ค่ะ แต่ถ้าใครอยากที่จะลดน้ำหนักด้วยลดสัดส่วนด้วย แล้วก็แก้ปัญหาตรงนี้อย่างถาวรนะคะ แนะนำเลยให้เข้าโปรแกรม 21 วัน ซึ่งตรงนี้จะเป็นแบบ Group Coaching อยู่ที่ราคา 1,099 บาท ถ้าเป็น Private Coaching จะอยู่ที่ราคา 4,599 บาทค่ะ ใครสะดวกแบบไหนก็ทักโค้ชต้าไปแบบนั้นเลยนะคะ แล้วอย่าลืมนะ การลดน้ำหนักเนี่ย เราจะต้องทำให้เรามีความสุข สนุก เพราะเราสามารถทานอาหารอะไรก็ได้ ตามไลฟ์สไตล์ของตัวเราเอง ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ